เอาบริวารกฐินมาให้เบิ่งนิดเดียวเนาะค่ะ บ่เอามาให้เบิ่งหลายค่ะ เพราะว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ ยายไลก็จะมาทำหน้าที่อยู่ที่ในมาคีโดยรวมค่ะ ว่าภาพบรรยากาศอันอบอุ่นก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ขออนุญาตท่าน AI ค่ะ เพื่อนๆ ทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่คนบ้านเฮาค่ะ เห็นบ่คะ หมอนนี่งามงามเท่าไร หมอนงาม หมอนงาม <laughs> ภาพบรรยากาศโดยรวมมาให้เบิ่งค่ะ บางทีก็เว้นคำเว้าไว้เนาะว่า เอาภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆ เบิ่งค่ะ มื้อนี้บ่ไปสำหรับกับข้าวค่ะ จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาซีนค่ะ โดยคุณแม่คนสวยของเฮาค่ะ เป็นคุณพี่คนสวยก็ว่าได้นะคะ <laughs> ชาวบ้านเดียวกันค่ะ อันนี้เริ่มต้นจะแห่กองกฐินค่ะ ขอบอกว่าเป็นเพื่อนที่เต็มใจนะคะ เพื่อนๆ บอกยายไลมาถ่ายภาพให้แน่ <laughs> เพื่อนๆ ก็จะเต็มใจค่ะ เนาะ จังซี่แหละค่ะ เป็นยกตัวนะคะ <laughs> สาธุบุญนำกันจ้า อากาศโดยรวมเนาะค่ะ เก็บบรรยากาศโดยรวมว่าหลากหลายสีสันโน่นนี่นั่นค่ะ ขออนุญาตมาเอาเสียงไมค์ บ่เอาเสียงในงานนะ บ้านเดียวกันค่ะ อันนี้เริ่มต้นจะแห่กองกฐินค่ะ ขอบอกว่าอย่างว่าคุณพี่กะอยากถ่ายนำกันนะคะ เป็นคน เป็นอย่างที่มีความเต็มใจนะคะ ชาวบ้านเฮาเต็มใจที่จะให้ถ่ายทำค่ะ ถ้าเอาภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ บ่เอามาแบบนี้ก็จะบ่รู้ว่ามันเป็นความสามัคคีนะค่ะ เป็นความสามัคคีของไทบ้านเฮาเนาะ แม่นบ่คะ เป็นความยาวเหยียดเนาะค่ะ เป็นหมู่บ้านใหญ่ค่ะ บ้านยายไลเป็นหมู่บ้านใหญ่ค่ะ ก็จะหลากหลายเนาะ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ เป็นบรรยากาศ <laughs> คุณแม่ว่าหมอนงามเนาะค่ะ เอามาให้กันเบิ่ง กะประมาณนี้ล่ะค่ะเนาะ เป็นเอาภาพบรรยากาศโดยรวมว่าขบวนเฮาคือมันดูดีเนาะค่ะ อยู่ในครัวยายไลส่วนหลายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนาะ ก็มาซอยกันเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ คือมันดูดีเนาะค่ะ อยู่ในครัวยายไลส่วนหลายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนาะ ก็มาซอยกันเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ ขอเอาเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ แล้วก็ขออนุญาตค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะ เป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นชา เอาบริวารกฐินมาให้เบิ่งนิดเดียวเนาะค่ะ บ่เอามาให้เบิ่งหลายค่ะ เพราะว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ ยายไลก็จะมาทำหน้าที่อยู่ที่ในอากาศโดยรวมเนาะค่ะ เก็บบรรยากาศโดยรวมว่า หลากหลายสีสันโน่นนี่นั่นค่ะ ขออนุญาตมาเอาเสียงไมค์ บ่เอาเสียงในงานนะ บ่เอามาแบบนี้ก็จะบ่รู้ว่ามันเป็นความสามัคคีนะค่ะ เป็นความสามัคคีของไทบ้านเฮาเนาะ แม่นบ่คะ เป็นความสา ภาพบรรยากาศโดยรวมมาให้เบิ่งค่ะ บางทีก็เว้นคำเว้าไว้เนาะว่า เอาภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ มื้อนี้บ่ไปคือมันดูดีนะค่ะ อยู่ในครัวยายไลส่วนหลายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนาะ ก็มาซอยกันเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ เอาภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ ขอยายไลเซลฟี่แหน่เด้อ <laughs> ค่ะ เฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็จะซีลค่ะ ซีลทุกอย่างเนาะค่ะ เพราะว่ากว่าจะได้ถวายก็จะเป็นการที่ใช้ ขอเอาเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ แล้วก็ขออนุญาตค่ะ เพื่อนๆทุกคนเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะ เป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นช่าง เอาภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ ขออนุญาตท่าน AI ค่ะ เพื่อนๆทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่คนบ้านเฮาค่ะ เห็นบ่คะ หมอนนี่งามงามเท่าไร หมอนงาม หมอนงาม <laughs> มาคีโดยรวมค่ะ ว่าภาพบรรยากาศอันอบอุ่นก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ <laughs> ค่ะ บอกว่าซอยกันคนละไม้ละมือค่ะเนาะ ยายเลยบอกว่าขออนุญาตท่าน AI ค่ะ เพื่อนๆทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่คนบ้านเฮาค่ะ เห็นบ่คะ หมอนนี่งามงามเท่าไร หมอนงาม หมอนงาม <laughs> ชาวบ้านเดียวกันค่ะ อันนี้เริ่มต้นจะแห่กองกฐินค่ะ ขอบอกว่าเอาบริวารกฐินมาให้เบิ่งนิดเดียวนะคะ บ่เอามาให้เบิ่งหลายค่ะ บอกว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ ยายไลก็จะมาทำหน้าที่อยู่ที่นี่ <laughs> ค่ะ บอกว่าซอยกันคนละไม้ละมือค่ะเนาะ ยายไลบอกว่า <laughs> เสียงหลานยายไลเล่นเนาะ <laughs> ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเอาเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ แล้วก็ขออนุญาตค่ะ เพื่อนๆทุกคนเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะ เป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นช่าง เอาภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ <laughs> เสียงหลานยายไลเล่นเนาะ <laughs> ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ บ่เอามาแบบนี้ก็จะบ่รู้ว่ามันเป็นความสามัคคีนะค่ะ เป็นความสามัคคีของไทบ้านเฮาเนาะ แม่นบ่คะ เป็นความสา <laughs> ค่ะ บอกว่าซอยกันคนละไม้ละมือค่ะเนาะ ยายเลยบอกว่าเอาบริวารกฐินมาให้เบิ่งนิดเดียวนะคะ บ่เอามาให้เบิ่งหลายค่ะ บอกว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ ยายไลก็จะมาทำหน้าที่อยู่ที่ในสำหรับกับข้าวค่ะ จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาซีลค่ะ โดยคุณแม่คนสวยของเฮาค่ะ เป็นคุณพี่คนสวยก็ว่าได้นะคะ <laughs> มาคีโดยรวมค่ะ ว่าภาพบรรยากาศอันอบอุ่นก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เป็นเพื่อนที่เต็มใจนะคะ เพื่อนๆบอกยายไลมาถ่ายภาพให้แน่ <laughs> เพื่อนๆก็จะเต็มใจค่ะ เนาะ จังซี่แหละค่ะ เป็นยกตัวสำรับกับข้าวค่ะ จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาซีนค่ะ โดยคุณแม่คนสวยของเฮาค่ะ เป็นคุณพี่คนสวยก็ว่าได้นะคะ <laughs> ขออนุญาตท่าน AI ค่ะ เพื่อนๆทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่คนบ้านเฮาค่ะ เห็นบ่ค่ะ หมอนนี่งามงามเท่าไรหมอนงามหมอนงาม <laughs> อากาศโดยรวมเนาะค่ะ เก็บบรรยากาศโดยรวมว่าหลากหลายสีสันโน่นนี่นั่นค่ะ ขออนุญาตมาเอาเสียงไมค์ บ่เอาเสียงในงานนะ ภาพบรรยากาศโดยรวมมาให้เบิ่งค่ะ บางทีก็เว้นคำเว้าไว้เนาะว่าเอาภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ มื้อนี้บ่ไป ขออนุญาตท่าน AI ค่ะ เพื่อนๆทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่คนบ้านเฮาค่ะ เห็นบ่ค่ะ หมอนนี่งามงามเท่าไรหมอนงามหมอนงาม <laughs> อย่างว่าคุณพี่ก็อยากถ่ายนำกันนะคะ เป็นคนเป็นอย่างที่มีความเต็มใจนะคะ ชาวบ้านเฮาเต็มใจที่จะให้ถ่ายทำค่ะ ถ้ามาคีโดยรวมค่ะ ว่าภาพบรรยากาศอันอบอุ่นก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ครัวเนาะค่ะ เพราะว่าก็จากหลายคนเนาะ มันถึงจะเสร็จเร็วค่ะ เอาหลายๆนี่เนาะ <laughs> ค่ะ ก็จะเป็นการจัดสำรับกับข้าวค่ะ จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาซีนค่ะ โดยคุณแม่คนสวยของเฮาค่ะ เป็นคุณพี่คนสวยก็ว่าได้นะคะ <laughs> ยาวเหยียดเนาะค่ะ เป็นหมู่บ้านใหญ่ค่ะ บ้านยายไลเป็นหมู่บ้านใหญ่ค่ะ ก็จะหลากหลายเนาะ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ เป็นบรรยากาศ <laughs> เสียงหลานยายไลเล่นเนาะ <laughs> ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เสียงหลานยายไลเล่นเนาะ <laughs> ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ อากาศโดยรวมเนาะค่ะ เก็บบรรยากาศโดยรวมว่าหลากหลายสีสันโน่นนี่นั่นค่ะ ขออนุญาตมาเอาเสียงไมค์ บ่เอาเสียงในงานนะ ครัวเนาะค่ะ เพราะว่าก็จากหลายคนเนาะ มันถึงจะเสร็จเร็วค่ะ เอาหลายๆนี่เนาะ <laughs> ค่ะ ก็จะเป็นการจัด เอาภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ เกี่ยวข้าวเนาะค่ะ แต่บอกว่ามาทอดถวายกฐินเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่ามาถวายกองกฐินนำหมู่เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขออนุญาตเอาเสียงไมค์จ้า มื้อนี้บ้านยายไลเป็นบุญกฐินนะคะ มื้อนี้จะเป็นมื้อทอดถวายค่ะ บอกว่าขอยายไลเซลฟี่แหน่เด้อ <laughs> ค่ะ เฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็จะซีลค่ะ ซีลทุกอย่างนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้ถวายก็จะเป็นการที่ใส่ภาพบรรยากาศโดยรวมมาให้เบิ่งค่ะ บางทีก็เว้นคำเว้าไว้เนาะว่า เอาภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ มื้อนี้บ่ไปบ้านเดียวกันค่ะ อันนี้เริ่มต้นจะแห่กองกฐินค่ะ ขอบอกว่าเอาบริวารกฐินมาให้เบิ่งนิดเดียวเนาะค่ะ บ่เอามาให้เบิ่งหลายค่ะ บอกว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ ยายไลก็จะมาทำหน้าที่อยู่ที่นี่ บ่เอามาแบบนี้ก็จะบ่รู้ว่ามันเป็นความสามัคคีนะค่ะ เป็นความสามัคคีของไทบ้านเฮาเนาะ แม่นบ่คะ เป็นความสามัคคีเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ แต่บอกว่ามาทอดถวายกฐินเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่ามาถวายกองกฐินนำหมู่เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอยายไลเซลฟี่แหน่เด้อ <laughs> ค่ะ เฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็จะซีลค่ะ ซีลทุกอย่างนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้ถวายก็จะเป็นการที่ใส่ คือมันดูดีเนาะค่ะ อยู่ในครัวยายไลส่วนหลายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนาะ ก็มาซอยกันเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ อากาศโดยรวมเนาะค่ะ เก็บบรรยากาศโดยรวมว่าหลากหลายสีสันโน่นนี่นั่นค่ะ ขออนุญาตมาเอาเสียงไมค์ บ่เอาเสียงในงาน อากาศโดยรวมเนาะค่ะ เก็บบรรยากาศ